สวัสดีค่ะ กลับมาแล้ว ขนมกระดาษอีกแล้ว วันนี้นะคะ ขนมกระดาษจะเป็นตัว Monster Money เป็นเงินนะ มีสองสีใช่ไหม สีฟ้ากับสีเหลือง เดี๋ยวเหมือนเดิมนะคะ อันนึงเดี๋ยวเราแจกกันท้ายคลิปนะ เท่าที่แม่ส่องดูแล้วเนี่ย ในซองเนี่ยค่ะ ในซองทั้งสองอันน่ะ ก็จะมีทั้งสีฟ้าสีเหลืองทั้งคู่นะ ทีนี้เราเปิดอันไหนมันก็เหมือนกันนะ น่าจะมีสีเขียวด้วยหรือเปล่า แต่สีเหมือนกันน่ะข้างในนะ มา เดี๋ยวมาดูกันเลย เป็นเงิน ห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบยูโรใช่ไหม แกะสีอะไร แกะสีอะไร
สีงูยอ
สีอะไรคะ
สีงูยอค่ะ
สียูโรเลยเหรอ เอาสีอะไร เอาสีเหลืองหรือสีฟ้า โอเค เร็วเร็วเร็ว แกะเร็ว แม่ตัดเกือบโดนนิ้ว
ไม่จะนิ้ว
โดนนิ้วแม่ โอ้ มีสีฟ้ากับสีเหลืองสองสีค่ะ
เขียนจะเขียนมียูบังยีด้วย
ใช่ มีรูปอย่างนั้น เอา
โอ้ย
นี่ก็มีสีฟ้า นี่เงิน เอ๊ะ เงิน
อาเทไม่อยากกินอ่ะ
ขนมกระดาษอันนี้นะคะ ก็ได้มาจากร้าน Made in Japan ที่เมกะบางนาค่ะ
มีด้วยเหรอ
ขอบคุณน้องออยนะคะ
มีด้วยเหรอ
อุ้ย กินแล้วเหรอคะ
ไม่กิน
ไหนดูซิคะไหน
อาขอดูเวลดูนิ้ว
อ่ะ มา เดี๋ยวแม่กระจกให้ดู
อาจารย์มีเดิน
จะเอาเฌอแตมจะแปะลิ้นเหรอคะลูก ลองไหม
เดี๋ยว
พูด เดี๋ยวสิ พูดว่าเพราะกับแม่ก่อน ลองไหมคะ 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 ลองค่ะ แม่เอากระจกให้
อืมอืม
ดูลายนะ
ทำไมได้
ลองดูสิคะ ดูลายนะ ลายเป็นไง อะไรเนี่ย ผงผง นี่ก็จะมีดาวใช่ไหม มีตัวการ์ตูน
อืม
มีเขียนห้าสิบ
นี่เรากันนะ
ห้าสิบยูโร มอนสเตอร์ยูโร
หากินกันกันนะ
ค่ะ
ให้อยากกินก่อน
ใช่ แล้วแม่ก็มีปากกาที่มาจากขนมกระดาษเขียนได้ครั้งที่แล้วใช่ไหม มาเขียนเล่นก่อน แจกลายเซ็น อ่ะ แล้วปากกานี้นะคะ ก็มีน้องบอกแม่มาว่า มันสามารถเขียนบนขนมกระดาษ แล้วมาแปะลิ้นเป็นแทททูได้ เดี๋ยวแม่จะวาดรูปหัวใจให้เฌอแตมไปแปะลิ้นนะ เฌอแตมมาเร็วแม่ให้แปะลิ้นเร็ว
อืม
จุ้ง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 
อืม
นี่เฌอแตม happy เหรอคะ
เราอยู่
และเดี๋ยวก่อนสิ
เราอยู่
อย่าถือ อ่ะ เดี๋ยวอ้าปากแปะลิ้น เอาลิ้นลิ้นแปะ เอานี่มาให้แม่ก่อน ไหน
อ๋ออันนี้ใช่ไหม
แลบลิ้นสิ เอาลิ้น เอ๊ะ ค้างไว้ก่อนนะ เหมือนครั้งที่แล้วที่บอกนะคะ ปากกาเนี่ยสีเป็นสีผสมอาหารที่ไม่มีอันตรายนะคะ เป็นสีทานได้ค่ะ เอ้า จะติดเข้าไปเลย เอาใหม่ แลบลิ้น ยังไม่เห็นเลยอะเฌอแตมกินเข้าไปแล้ว อ่ะแลบลิ้นสิเป็นรูปหัวใจเหมือนกันนะ หัวใจ หัวใจละลายไปแล้วอะอ่ะอ่ะอ่ะกินเล่นไปก่อน เอาใหม่ เดี๋ยวลองดูซิถ้าเอาตัวการ์ตูนในนี้ไปแปะมันจะเป็นไหม นี่แม่ลองมาแปะลิ้นแล้วนะคะ ไม่ไม่ติดนะ ไม่เป็นแทททู แต่รู้สึกว่าอร่อยนะ อร่อยอ่ะ อันนี้หอมหอมเหมือนหอมส้มนิดๆ อร่อยดีค่ะ ขอแม่ชิมสีฟ้าหน่อย ชิมหน่อย สงสัยสีฟ้าก็อร่อยเฌอแตมไม่ให้แม่เลยอ่ะ อืม สีเหลืองอ่ะ กลิ่นออกส้มๆ สีฟ้าก็อร่อย แม่อธิบายไม่ถูกมันคือกลิ่นอะไรอ่ะ ถ้ามันเป็นกลิ่นน้ำแบบเหมือนพวกน้ำบลูโซดา พวกน้ำที่แบบ ที่จะโซดาโซดาสีฟ้าค่ะ กลิ่นประมาณนั้นนะเหมือนพวกบลูโซดา รสชาติหวานนิดนึง คือจืดๆ หวานนิดหน่อย เหมือนเวเฟอร์ แต่ด้วยกลิ่นนี่แหละทำให้รู้สึกว่าเออ มันกิน มันน่ากินอ่ะ มันน่ากิน ก็ปากกานะคะ จากขนมกระดาษเขียนได้นะ กับขนมกระดาษพวกนี้นะ เอามาเล่นด้วยกันก็เล่นได้นะ เพราะว่าเมื่อกี้แม่แปะลิ้นให้แตมใช่ไหม แต่แตมกินเข้าไปแล้ว แต่เท่าที่แม่ดูเนี่ยมันแปะลิ้นได้ อืม เอามาระบายสีในนี้ก็ได้นะ เนี่ย เพราะว่าขนมกระดาษเรากินก็หมดไปแล้วใช่ไหม ปากกาไม่รู้จะไว้ทำอะไร เอามาเล่นกับขนมกระดาษเขียนแล้วก็กินกันดีกว่า มาถึงช่วงแจกแล้วค่ะ ก็อันนี้นะคะ เอาไงดีอะคำถามนะ น้องๆมาเม้นตอบแม่ว่า น้องๆมีวิธีเก็บเงินกันยังไง เม้นใต้คลิปนี้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอดูประกาศชื่อผู้โชคดีนะคะ จากวิดีโอรีวิวขนมกระดาษครั้งหน้าค่ะ สำหรับผู้โชคดีที่ได้รับขนมกระดาษจากวิดีโอครั้งที่แล้วนะคะ ก็ดูรายชื่อได้จากรายละเอียดวิดีโอนี้เลยค่ะแม่ฝากติดตามแม่ปูเป้ที่ Instagram แม่ปูเป้กับเพจแม่ปูเป้ด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe Channel นี้ด้วยนะ ไหน วันนี้แม่กับเฌอแตมไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
นั่นนะคะ